บริหารจัดการไม่ดีพังหมดเลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยพอมันมีการบริหารความเสี่ยงแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมี การตรวจสอบว่าเราจะไปตรวจสอบยังไงเรากำหนดว่าเขาจะต้องบริหารความเสี่ยงทางด้าน IT อย่างนี้อย่างนี้และเราจะตรวจสอบยังไงนะครับเราก็ต้องจัดทำคู่มือการตรวจสอบ IT Audit ให้เป็นมาตรฐานนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยกุ้งนะดร.กุ้งนะดร.อายุศรีนะตบมือตบมือ นะครับซึ่ง ได้พัฒนาเครื่องมือ หลักเกณฑ์ต่างๆมานะครับฟังดูง่ายแต่เราจะไปตรวจยังไง นะมันก็ต้องมีเครื่องมือนะครับความเสี่ยงภัยคุกคามทางไซเบอร์ นะเราจะทำการตรวจยังไงก็ต้องมีการจัดทำเพื่อสมมติของสายของผู้ช่วยชยานินออกมาตรฐานต่างๆในการบริหารความเสี่ยงทางด้านไอทีแล้วจะทำยังไงให้มันตรงตามมาตรฐานก็จะต้องมี IT Audit ให้มันตรงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทั้งด้านกำกับ แล้วก็ด้านตรวจสอบก็ต้องทำงาน ร้อยเรียงนะครับให้บูรณาการกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการออกหลักเกณฑ์ IT Risk แนวปฏิบัติต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่มันการเปลี่ยนแปลงไปนะครับขออนุญาตไปต่อนะฮะ กฎเกณฑ์ หลักเกณฑ์ในการกำกับดูแลนะครับซึ่งอันนี้ เรื่องของการหลักการในเรื่องของการมีกติกาเท่าที่จำเป็น นะครับ ตอนนี้เราทำเรื่อง regulatory guillotine ซึ่งมันไม่สามารถทำและจบ มันต้องทำต่อไปและต้องดูต่อไปเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะคาอยู่ใช่ไหมคือไม่ใช่ว่า regulatory guillotine ทำเป็นโครงการ2 ปีแล้วจบ ไม่ได้นะครับเรื่องของ การทบทวนความเหมาะสมของกฎหมายอนุบัญญัติต่างๆการปรับปรุงกฎหมายแม่บทเรื่องประกันภัยถือว่าเป็นโครงสร้างที่พื้นฐานที่สำคัญผมทำเสร็จ3 กลุ่ม มีคนแนะนำว่าโอ้โหเยอะเหลือเกินเราจะปรับปรุง reform เยอะมากเลยทำใน3 กลุ่มดีกว่า สำเร็จช่วงปฏิวัติ นะกลุ่มเดียวอีก2 กลุ่มก็สำเร็จจริงๆแล้วผ่านครม.หมดสำเร็จหมดแต่กระบวนการในการพิจารณากฎหมายมันใช้เวลานานมาก นะฮะ มันทั้งกฎหมายประกันภัยทางทะเล เราก็เสร็จ6 เดือนผมทำเสร็จ แล้วก็ส่งไปให้ที่รัฐบาล ถูกไหมแล้วผ่านมาจนกระทั่งรัฐบาลก็เห็นชอบ แต่มันต้องมีกระบวนการในการพิจารณากฎหมายถ้าเป็นกฎหมายอะไรที่มันใหม่ เขาก็ต้องใช้ระยะเวลา อะไรที่มันซับซ้อนทางเทคนิคเขาใช้ระยะเวลาก็อยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่หลายปี นะครับกฎหมายกลุ่มที่2เนี่ย ก็ออกมาที่เคยเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย ได้ไปถึงสภาแล้วได้บรรจุอยู่ในวาระแต่เป็นไงครับ ยุบสภา